มาลินตาย
โอเค ปา
ไอ้ตัว หน้าชุเตอร์
ได้
นอน กินหน้าตาย
ช้าไม่ใช่เหรอ
จะแตก
ตาย
จะลงเข้ามาทางบ้านเรา
เอ็กซี่ตาย ป่าเต็มเลย
ตาย
เปิด ticket ไปขอแอดมิน มันบักรอบ ทองทุก
แค่ตาย
เพิ่งเก็บปืนบ้าน
หน้าตาย
อาจารย์เดี๋ยวผมใส่ไฟฟ้ามาข้างหน้า
ตาย
เอาล็อกเอาไปก่อน
ไม่เปิด
นอน
แต่ว่าวายอ่ะ
ตายเซ็กซี่
สวยสวยสวย
ป่าน็อต
ตาย
แถวที่กูยิงอ่ะ
ยิงเลยกู
ข้างหน้าพี่โต
เห็นแล้วไอ้เหี้ยยิงไม่
หน้ามึงหน้ามึงชิปเตอร์บนซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบน
มันยิงกู
ตายเซ็กซี่
เรื่อง
กันเอาบัฟกันก็ได้นะ
ออกไม่ได้ เจ็บว่าพี่ลงไปอ่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ อะไรวะ
เออบันไดขึ้นไม่ได้
ตาย ตาย
ออกได้เลยพี่
กินนะตาย
มาลิน
มา
ซี่ตาย
เรียกพี่ดีได้เลย
นอน
เวลาเอา
วางอะไรยังไม่ได้เลยอ่ะ
ข้างหน้าเลย
เอ๊ะ เจ็บเจ็บหน้าพี่ลงเลย
ข้างนอกหมดเลยตรงเนินหมดเลย
ต้องรอให้สไนยิงเรา มาลินตาย ตาย
ปีเตอร์
อะไรไป
มีในพุ่มในบ้านอีกแล้ว ไม่ได้
ตาย
บ้านเหรอ
อยู่ไหนแล้ว
แตกแล้ว
โอ้น่ะ
แต่หนึ่งแตกก็
แตกสองแล้วมันมองสองแล้วโอ้ยมันขึ้นไปตู้แล้ว
เอาอีกสองมาแล้วอ่ะ
ขวา
มันจะเข้ามันจะเข้า
ตาย
โอ้ ไปหมด
ตาย
หน้าบ้านนี่โคตรกิน
น้องรู้หน่อยไหมไทยในตำนานนะ
ไหมไทยในตำนาน
พูดเป็นช่างแอร์เลยค่ะ
คุมให้หน่อยนะหนูน่าจะ
อุ้ยมันอยู่กอง
ละ
เฮ้ย
ซ้ายของ
มันโดนเหมือนกันมันโดนเหมือนกัน
โอ้เตียงใครไม่รู้
เต็มผมเต็มผม
คนเนี่ยแหละ
เนี่ย
แต่ไม่อยู่ไหนวะไอ้
อย่างสนุกนะบนชั้นสอง
เอาชั้นสองเอาชั้นสองก่อน
น้องทุ่มก็เอา
ตาย
ใช่นี่เหรอซ้ายประตูออกไปซ้ายออกไปตัวซ้าย
ตาย
จังหวะเช็คกระสุนเอาชั้นสอง
ต้อง
เนี่ยเด็ก
โดนใต้
ที่ไปตาย
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างแม่งไอ้เหี้ย
ถ้าอย่าแตกเพิ่ม
เออ
ของที่ตาย
ที่เดิม
คนนะ
ได้เนี่ย
ไอ้สัตว์
เฮ้ยมีตัวผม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 มาเลยมาเลยมาเลย
ลงไปลงไป
ตายโจขโมยขโมยสไน
สวย
มองพี่ตายมองพี่ตาย
โจลงไหนวะ
ตายทากินะ
มันเป็นเกตนี่มาเอฟเฟกต์ตาย
ของที่ตาย
โจลงขวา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 เป่าใหญ่เห็นยัง
บรินบรินบริน RPG
มา
ชิดแล้วมันชิดแล้วดีโจน
ที่ไหน
หน้าดีโจน
ตายเอ็ก
สวย
ก็เอา RPG ไปยิงรถไป
ไม่ได้เปิดเลย
เดี๋ยวแอดโดนล็อก เฮ้ยอะไรใครวิ่งอะกลางโลกอะ
ตายตาย
เดี๋ยวพี่เอาปืนไปเก็บบ้านเอง
ดรอป
ตายดีเฟก
เป็นเนินลงเหรอแจ๊ดไอ้วิ
เจอละ ระยำตายตัวนึง
มีอีกไหมกูเอา RPG ไป
ตัว ตายตายโอ้ยตัวนึงซิกระเป๋า
ไก่
ตายยัง
ยัง
เล่น safe ไปเลยเล่นคนเดียวอ่ะเล่น safe ไปเลยเดี๋ยวไปช่วย
เฟรมดอนยับเลย
ตาย
ไม่รักดีเลยวันนี้
เดี๋ยวละ
ไหน
ระยำตาย
ตอนนี้มี
เจอ
มันออกไปไหน
ยังไม่ตาย
โอ้หน้ากูไอ้เหี้ย
โอ้ยซ้าย
ไปวะ
ซ้ายมือกับ
เลย
ตาย
เลย เออกูตาย
มามันกำลังจะชาร์จ
ลังกินลังกินลังกิน
ตายที่นี่ที่ผมจะลงพื้นนะจะลงข้างล่างแล้ว
เออกูนึกกูโดนทุบเตียงอีกกูหลอนมา
อยู่หน้าดีโจนอยู่หน้าดีโจน ก้อนหิน
ตาย
เออสองเตียง
มากี่ตาย เอ้ผมเจอไรกาละ
อ้าวเหี้ยโดนระเบิดไอ้สัตว์
สองตรงประตูแตกปะ
ตายเนมสิทธิ์อยู่บนเทน
มีเตียงมีลังในตู้คอนเทนเนอร์ เอาระเบิดยัด
ตาย
แต่ RPG มันมาแล้ว
เหี้ย
กูตาย
ตายมาตายบริบริน
มีอีก
ลูกคนขาว
เฮ้ยผมตึก
แม็กเอสวาวเลย
ใครยิงวะ
ที่เราเอาระเบิด
มากี่ตาย
ตานี้เลย
เดียวไงไม่งั้นเหนื่อย
มาแล้วนั่นนั่น
ไม่เห็นเลย
หน้าดีโจน
ตาย
เด็กไม่มีนะเด็กกันไป
เฮ้ยแต่ผมเสื้อขาวเสื้อขาวที่ตาย
แท็กซี่อ่ะ
ไม่เห็น
ลานโล่งลานโล่งเดียว ลานเฮ้ยมี พี่นอนมันจะติด
กิลลี่ป่ะน่ะ
สี่ตาย
หนูขอปืนได้ไหม
พยายามโมที่ตาย
อุ้ย
ตาย
ลิงตาย
ตายทากินะ
ตรงไหนตรงไหน
บ้านเราเลย
ที่
ครับผม ตาย
บ้านใครแตก
เฮ้ยพี่เรียกมีตัวชาร์จพี่เรียก
สวย
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย หายเหี้ยนี่ด้วยเนี่ย
ลิงตาย
แท็กซี่ตาย
ตะวัน
ไม่ได้หันไปหา
เห็นละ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 มันอยู่ตรงต้นไม้เว้ย
ทากินะตาย
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งไกล
ไม่ใช่ของกูเนี่ย
ๆที่เก็บปืนได้
ตายละตายอ่ะ
เหี้ย เอเคโดนเพื่อนเว้ย
มีปืนให้นะเอาว่าไม่รู้ว่ามีกระสุนเท่าไหร่
เนี่ยนี่นะ
ตายยัง
เออแล้ว
ตาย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 
เซ็กซี่ตาย
สองตัวนะ
บากีตายอะไรอ่ะ
ตอนไหนตายยัง
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
ไปเก็บไอ้ของของแมนก่อนระเบิดอะ
เออหนู
ผมเก็บของเด็กซี่กับไอ้นู่นละขาด
หนูเก็บปืน
ขาดมีบาเล็กกระบอก
ได้ลูกระเบิดละ
ยิงไป
ตาย
ได้ลูกระเบิดมาละ
ตาย
กูรู้ละตรงไหนอันนึงยังอยู่ด้วย
เห็นละ
แต่ถ้า
ตายสวย